ชรนะครับ แฝดอโยธยา
เป็นมวยประเภทโอ้ยเจอก้านคอครับ แม่ทักทายแบบนี้ แสนสิริบอกไม่ต้องก็ได้
ทักไม่น่ารักเลยครับ
ยาวกว่าเห็นได้ชัดนะครับโมฮัมหมัด พื้นเพนี่เป็นมวยพันบูเลยนะครับแสนสิริครับ
โอ้ยมาอีกแล้วครับมูฮัมหมัด เป็นประพวกขาลุยสายบวกอยู่นะครับแสนสิริ แต่ที่สำคัญคือเครื่องแกร้อนช้าไปหน่อยครับ <laughs> วันนี้จะติดเร็วหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูกันครับ
หมัดขวานี่กำไว้แน่นเลยครับแสนสิริ
เซียสรานี่ก็โมฮัมหมัดนี่ก็เกรงซ้ายเอาไว้นะครับมวยซ้ายกับมวยขวาครับ
ไต่ซ้ายไปก่อนครับ
โอ้โหแค่ยืดเส้นยืดสายครับแสนสิริบอก โอ้ย
ไต่ทีนี้แรงนะครับแข้งซ้ายโมฮัมหมัด
นี่น้ำหนักเท่ากันนะครับตอนชั่งครับ <laughs> เอามาดิ โอ้โห
ฮึดแล้วครับฮึดแล้ว พี่เพชรครับ แม่เขามีหมัดคลำทางตลอดนะครับโมฮัมหมัด
โอ้หมัดเหวี่ยงขวาน่ากลัวครับโมฮัมหมัด
โอ้ไต่ซ้ายครับ ยังไม่มีจังหวะครับแสนสิริ
แกเดินโดนจิ้มซ้ายอีก หวดแข้งซ้ายครับเอาแต่โดนหมัดสวนครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยังตีนายาเข้าขู่ครับแสนสิริ โอ้ยโดนตบขวา
โอ้โหหมัดซ้ายครับซ้ายตรงครับ
โอ้แล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายครับ โอ้โห
โอ้โหยังไงยังไงไปไม่ไปครับ
เอ้า โอ้ยังอยู่ครับ
แหมเสียวจริงๆผายมือบอกไม้เป็นไรครับ
สบายพี่อ้าวแต่ผมเตะพี่เนี่ย้พี่มีอาการครับ
โอ ย ถอยเลยครับ
โอ้ย โอ้ยางจะแตกเอาหรือเปล่าครับแสนสิริ โอ้ย
โอ้โหแหมเอาใจช่วยนะครับแสนสิริครับตอนนี้โดนเยอะเหลือเกินครับแต่ว่ายังไม่ยอมทิ้งตัวเจอแล้วครับแข้งซ้าย
โอ้โห หมัดโอ้เอาบวกสวนเหมือนกันครับโมฮัมหมัดโดนเหมือนกันนะครับ
โอ้กัดฟันก่อนๆครับตอนนี้เดินบวกเดินสวนแล้วครับแสนสิริครับแข้งขวาไป
จับแล้วเกี่ยวครับโมฮัมหมัด
ลุกเร็วครับเดินหน้าต่อ
โอ้
เข่าซ้าย
เข้าหาเหมือนเดิมครับแสนสิริโอ้โหตัวเล็กแต่ใจใหญ่จริงๆครับ
มาอีกแล้วครับแข้งขวา เดินเบียดเร็วครับแสนสิริ
โอ้ยโดนซ้ายครับแม่มีผวานิดหน่อยครับ
ต่อยลำตัวครับ สับล่าง ยกเทลงไป ลุกเร็วนะครับ พยายามให้อยู่ในระยะหมัดนะครับ
อุ้ย โอ้ย โอ้มีอาการอีกแล้วครับแสนสิริ
โอ้โหบูบาบตลอดครับบูบาบตลอดเลย ยกเท
แหม่กรรมการก็บอกไม่ให้ใช้การเกี่ยวขาครับมันเป็นการขัดขาครับ โอ
อัปเปอร์คัต้มาอีกแล้ว
ย
โอ้โห
โอ้ยโดนศอก
แล้วยังเดินเข้ามาเลยครับตอนนี้
โอ้
น่าจะมึนไปหมดเลยครับ
โหแกนี่ผู้พิชิตความเจ็บปวดหรือเปล่าครับพงแสนสิริครับ
โอ้แล้วดู โมฮัมหมัดนี่ ดูครับ
ต่อยสบาย
ทิ้งแขนไปข้างลำตัว
ต่อยสบายๆเลยครับโมฮัมหมัดครับ เลือกเลยครับ
โอ้โหทั้งอัปเปอร์คัตทั้งหมัดตรงมาหมดเลยครับโมฮัมหมัดเซซารานิโคจูรี่
ผมมีตั้งศอกรอด้วยครับ
ต้องเดินหน่อยจ้าต้องเดินหน่อยโอ้โห
โอ้โหจาน <laughs> ขนาดนี้อะ แสนสิริบอกไม่เป็นไรจานเดี๋ยวผมเดินเองครับ แล้วครับ โมฮัมหมัดบอกต่อยมันเลยพี่
โอ้โหเจอศอกเอาโอ้โห
โอ้ ย โอ้ยโอ้ยยังยืนไม่อยู่เลยครับยัง แสนสิริยังไงครับ
โอ้จังหวะฉายมาแล้วครับโมฮัมหมัด
โอ้ต้องกอดครับต้องกอดต้องกอดก่อนครับ โอ้แกยังเดินหน้าเข้าหาเลยครับแสนสิริ
ยันไว้ครับโอ้โหตบฮุกขวาเลยครับ
ยังไม่อยู่ครับ โอ้โห โอ้หยุดแกไม่อยู่จริงๆครับเดินมาอย่างกับซอมบี้ครับ
อ้าวโดนฮุกขวาอีกแล้ว โอ้หน้าตาเลยบวมปูดไปหมดเลยครับ งัดศอกจิ้มหมัดขวา โอ้มาครับต่อยสบายเลยครับโมฮัมหมัด แสนสิริก็เดินเข้ามาเลยครับโมฮัมหมัดก็แค่ค้ำแล้วก็ต่อยตามระยะหมัด หัวแข้ง เดินประชิดไปก็โดนครับโดนศอกอีกแล้ว
โอ้โดนอะไรก็ดูจะมีอาการไปหมดครับแสนสิริ ดูครับโดนซ้ายตรงอีกขวา อัปเปอร์คัตโอ้ ดูแกยืนครับ
มีแข้งมาแต่เตะไปนี่โมฮัมหมัดไม่สะเทือนครับ ต่อยลำตัว มีสู้ครับโมฮัมหมัดมีสู้ฟันศอก ยังไม่โดนต่อยซ้าย
โอ้โหดูต่อยลำตัวยืนให้ต่อยเลยครับโมฮัมหมัด
โอ้โห
โอ้มั่นใจจริงๆครับ
ดูกระจิตกระใจ
โอ้ขณะที่แสนสิริเองนี่ก็ ดูจะแม่อาวุธเบาลงไปครับ
ไปต่อครับฟันศอก โอ้โหแข้งขวา เตะอัดเข้าไปครับ
แม่เตะกวาดเสียหลักไปเหมือนกันครับโมฮัมหมัดอ้าวโดนหมัดของแสนสิริไปเหมือนกันครับ ไม่แน่นะครับ
เริ่มจะช้าลงแล้วครับโมฮัมหมัดครับ
อ้าว โมฮัมหมัดไม่แน่ครับ สายหัวด็อกแดกด็อกแดกบอกได้ครับแสนสิริบอกเดี๋ยวขอขยับผ้าประเจียดหน่อยครับ
โอ้เริ่มดีขึ้นมาแล้วครับยกนี้ครับแสนสิริครับแต่ว่าเจอหมัดของโมฮัมหมัดอีกแล้ว ฮุกซ้ายได้ โอ้เสียงเชียร์เริ่มจะดังขึ้นมาแล้วครับ
อ้าว โมฮัมหมัดอย่านิ่งครับ
ผลักออกไปเลย
อ้าว
โอ้โหดูครับมีใจกล้ามีสู้มีขู่ครับ โอ้ยตาเริ่มลอยผิดปกติแล้วครับดูครับถอนหายใจยาวแล้วครับ
เก็บอาการหรือเปล่าครับโมฮัมหมัดครับ
จิ้มซ้าย
แสนสิริมีอีกไหมครับเข้าใกล้เสียบ โอ้ชักหายใจยาวครับโมฮัมหมัด
โหเจอถล่มแบบติดๆกันเนี่ยเริ่มจะมียืนแกว่งเล็กน้อยเลยครับ ยังแข็งใจออกหมัดโต้เอาฮุกขวาได้โอ้โหแสนสิรินี่ แหมแกสั้นไปนิดนึงครับ ถ้าตัวเท่ากันนี่มันแน่ โอ้โหหวดขวาครับเต็มๆโอ้โหสองแข้งครับ
อ้าว เป่าปากเลยครับโมฮัมหมัด
ช้าลงไปเห็นๆเลยครับ
โอ้
จิ้มลำตัว
โดนลำตัว โอ้
โอ้โหอาการออกครับอาการออก
เห็นชัดเลยครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
มาแสนสิริมีอีกไหม
From the blue corner.
แล้วก็เป็นโมฮัมหมัดเซียซาร่านิโคจูรี่ครับแม่อาศัยช่วงต้นครับโกยไว้เยอะครับแซงเข้าป้ายไปครับไล่ไม่ทันครับแสนสิริ